สวัสดีครับ อยู่กับ CAR Magazine Thailand นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปชม Vespa รถสไตล์น่ารักนะครับ อย่าง Vespa Sprint S 150 i-Get ABS นะครับ ซึ่งในปี 2024 นะครับ จะมีการเพิ่มสีใหม่นะครับ ส่วนทางด้านราคานะครับ อยู่ที่ 141,900 บาท ส่วนจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมได้ภายในคลิป แล้ววันนี้อีกเช่นเคยนะครับ ก็เราจะมีตารางผ่อน-ดาวน์นะครับ มาฝากกัน สำหรับ Vespa Sprint S 150 i-Get ABS 2024 นะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์แนว Automatic Style Modern Classic ตกแต่งแบบสปอร์ต ขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ 150 ซีซี ครั้งนี้นะครับ มีมาให้เลือก 3 สี ทางด้านงานดีไซน์ของตัวรถ Vespa Sprint S 150 cc i-Get ABS นะครับ ในปี 2024 เนี่ย จะมาพร้อมกับสีตัวถังลายกราฟิกใหม่ ล้ออลลอยขอบ 12 นิ้ว สีดำลายใหม่ รวมถึงตกแต่งกรอบคิ้ว รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ ด้วยสีดำนะครับ ทำให้ดูดุ แต่ก็ยังคงน่ารักเหมือนเดิม เน็กไทสีเทานะครับ ให้บุคลิกที่สปอร์ตกว่ารุ่นในปี 2023 ส่วนดีไซน์นะครับ ทางด้านไฟหน้าเนี่ย เป็นแบบ LED กรอบหกเหลี่ยม ไฟท้ายก็จัดเต็มแบบ LED มาให้นะครับ แต่ว่าเป็นทรงเดิม คอนโซลหน้านะครับ มีช่องต่อ USB มาให้สำหรับชาร์จสมาร์ทโฟน เรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกนะครับ แต่ว่ามีการผสมผสานกับดิจิตอลเข้าไป ทางด้านระบบการสั่นสะเทือนนะครับ โช้คหน้าเนี่ยจะเป็นแบบไฮดรอลิกแบบแขนเดียวทำงาน 2 ทิศทาง ด้านหลังนะครับจะเป็นโช้คอัพเดี่ยว ปรับการรองรับน้ำหนักได้ถึง 4 ระดับเลยทีเดียว ดิสเบรกหน้าหลังนะครับ พร้อม ABS มาให้ ป้องกันการล้อล็อกนะครับ ยางหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ 110/70 ขอบ 12 ยางหลังจะอยู่ที่ 120/70 ขอบ 12 เช่นกันนะครับ ส่วนทางด้านน้ำหนักของตัวรถเนี่ยน้ำหนักโดยรวมจะอยู่ที่ 130 กิโลกรัม ส่วนทางด้านเครื่องยนต์และสมรรถนะนะครับ ตัว Vespa Sprint S 150 i-Get ABS นะครับ จะใช้เครื่องยนต์สูบเดียว 4 จังหวะ 3 วาล์ว ขนาดความจุอยู่ที่ 155 ซีซี ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ขนาดความจุถังน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ 8 ลิตร Vespa Sprint S นะครับ ในตัวใหม่นี้นะครับ จะมีมาให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับ ได้แก่สีน้ำเงินนะครับ สีขาว แล้วก็สีดำนะครับ สำหรับสนนราคานะครับ จำหน่ายแนะนำอยู่ที่ 141,900 บาท และตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับแล้วเราจะมาทิ้งท้ายกันด้วยตารางผ่อน-ดาวน์ของ Vespa Sprint S 150 i Get ABS ในปี 2024 กันนะครับ โดยตารางผ่อน-ดาวน์ที่นำมาให้เพื่อนๆชมนะครับ จะมีความแตกต่างกันไปตามอัตราดอกเบี้ยนะครับผู้ให้บริการสินเชื่อแต่ละที่ด้วยนะครับ ส่วนในวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ CAR Magazine Thailand ของเราด้วยนะครับหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นนะครับหรือว่าใครอยากจะถอยหรืออย่างไรก็แล้วแต่นะครับสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับว่าใช้ดีไหมนะครับหรือว่าอยากได้เพราะอะไรนะครับเรามาพูดคุยกันส่วนในวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ และตารางผ่อน-ดาวน์นี้นะครับเป็นของเว็บไซต์กระปุกนะครับต้องขอบคุณกระปุกไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ